อันนี้โลละ 50
อันนี้ส้มโออะไรขาวแตงกวาดิ
เขาใหญ่จ้ะ
ขาวใหญ่ดิ
อันโน้น5ลูก200อันนี้ลูกละ50และอันนี้โลละ50จ้ะ
นี่เป็นโล
อันนี้เป็นโลจ้ะลูกใหญ่
อ๋อเอา
เดี๋ยวให้ดูเนื้อได้จ้ะพี่
ไม่ถึง เดี๋ยวผมโทร บาง
นี่
อ๋อ
เนื้อ
นี่เหรอ
อันนี้หวาน
หวานอร่อยใช่จ้ะชิมได้จ้ะ
หวาน
จานชิมมั้ย
ชิมได้จ้ะ
ชิมดีของฟรีอ่ะ
ชิมเลยเก็บใหญ่เลยจ้ะ
เคยไปซื้อแต่ซื้อในสวนนะ
อ๋ออันนี้ก็ตัดมาจากในสวนใช่จ้ะ
ผมไปซื้อสวน
ไม่เอา ลูกใหญ่นะครับสักลูกอ่ะ
อันโน้นลูกละ50 บาทจ้ะกองกลาง
อันไหนบ้านนะ
ไม่เอาตัวนี้ก่อน
อันนี้โลละ
อันนี้เป็นโล
ใช่ครับเอา
ช่างเป็นลูกนะ
50เอากี่ลูกคะ
เป็นโล
เอากี่ลูก
สักลูกสองลูกก็ได้ครับสองลูกก็ได้ครับ
พี่เอา2ลูก อันนี้พี่ชิมได้เลย
อันนี้ให้ทั้งอันเลยไหมครับ
ให้ชิมเลยจ้ะ คะ
ให้เลยไหมครับ
ให้เลยจ้ะชิมได้เลย ช่างเลยพี่ ลูกใหญ่2ลูก2 โล 9 ขีดจ้ะ145 บาทจ้ะ
นี่เขาใหญ่เนาะ
เขาใหญ่ใส่น้ำผึ้ง
เท่าไหร่นะครับ
145 บาทจ้ะ
145
แต่ของอัมพวาแท้
ผมเคยไปซื้อแต่ซื้อในสวนทางวัดนางพิมพ์นู้นนะ
ไม่ต้องทอนครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เจ้าของสวนชื่ออะไรชื่อพิตินะ
อ๋อเปล่าไม่ต้องถอดพี่ไม่ให้
เอาขายพี่เอา
หวาน
ให้พี่เอาเลย
เอาดิ
นี่ครับถ่ายมา
ให้พี่เหรอ พี่อันนี้ของเพชรบูรณ์ฮะ
อ๋อ
ลองชิมดูฮะ
เพชรบูรณ์มาจากลมสักหรือเปล่า
ครับถูกต้องเลยครับ
ลมเก่าเหรอ
ลมสักฮะ
ขอบคุณค่ะ
ลมเก่าจะเลยลมสักไป
สักลงเรา
ใช่
เคยไปเที่ยวดิฮะ
เอา พี่เคยอยู่ที่ลมเก่า
นี่คนลมเก่าฮะเรา
พี่เคยอยู่
เจ้าของตลาดอยู่ทางนู้น
คนทุกที่ผมอะ
อ๋อ พี่เคยเขาไปเป็นเขาลูก
นี่ ไม่ใช่คนเลยนะ
<laughs> พี่เคยไปแล้วเคยไปขึ้นไปเที่ยวอุทยานน้ำหนาว
อืม อ๋อ
อ๋อครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับผม น้ำหนาวหน้าไปนะตอนนี้